อ๋อที่
โอ้ ยอันนี้ที่แกล้งงูพวกกู
ไปสวนงู
และกลัวงูหมดเลย
แล้วความโง่คือวิ่งไปทางนั้นน่ะมีงูอยู่ข้างในอีกด้วย หนีไปเจองูอีก
เข้าไปก็เจออีก
อ๋อนี่
หมดแล้วแหละ
มีค่ะ
หมดแล้ว
ความวางแผนแกล้งเพื่อน นี่ที่
โอ้ย
ไม่ได
น่า
บ้านไม้
้
กลัวมาก
ชายเลนสมุทรสงครามค่ะ
อีเนี่ยอีตอนไปเล่นอันเนี้ยตอนนั้นน่ะชนะเจ็บมืออยู่ เจ็บมือแล้วก็รู้ว่าต้องเล่นมันต้องจับต้องเกาะอะไรอย่างเงี้ย
มันต้องดึง
เมืองแล้ว feel กระเทยไปเล่นน่ะกระเทยพูดว่าเบาค่ะเบาค่ะเบาค่ะสงสัยคิดว่าเบาๆแปลว่าหนักๆโอ้โห ขี่กันแบบ
<laughs>
ไม่พูดอะไรเลยอ่ะ
ไม่ เดี๋ยว ร้องไห้ ก็คือก่อนไปถ่ายทริปเนี่ยฉันไปหาหมอมา เส้นเสียงอักเสบ หมอบอกฉันว่าอย่าใช้เสียงนะคะช่วงนี้เพราะว่าแบบไม่งั้นมันจะยิ่งอักเสบมากขึ้นกูก็เลยนั่งหุบปากเฉยๆกรีดไม่ได้เพราะว่ากลัวเส้นเสียง
อ่า
แต่ในใจ
อักเสบ แต่ในใจคือกรีดมากโดยที่สองคนนี้ไม่รู้ก็งงว่าเฮ้ยทำไมพี่ก๊อฟแบบแข็งแกร่งจังวะแบบไม่เคยกลัวอะไรเลย
แล้วหน้าตรงอีกาเมื่อกี้คือใช่เลยที่เรากูไม่ไหวแล้วแต่กูกินไม่ได้ แต่ขึ้นมากินปูอร่อยมาก
ใช่อาหารทะเลที่นี่ดีมาก
อาหารทะเลที่นี่ดีมากอร่อยมาก
ก็ให้ไปอีกแล้วได้กินปูแต่ต้องเล่นอันนี้ก่อน
ขอกินปูก่อน เดี๋ยวรอ
ไม่ถ้าไม่เล่นคือไม่ได้กิน
ก็เล่น
อ้าวผมก็ยอม
อร่อย
อ๋อปูตรงนู้นเหรอคุณพี่
เดินผิดทาง เหนื่อยแทบตายเดินผิดทาง
ทำไมอ่ะ ไม่รู้
ปอน มึงหันไปดูอีแบงค์นี่ถึงอกยัง
ใช่
ไม่ใช่ป่าชายเลนแล้วนี่ป่าชายชั่วแล้วอ๋อไม่ใช่ป่าชายเลนเป็นป่าช้า อ่ะปอนหันไปดูอีแบงค์ได้แล้วว่าจมไปถึงไหน
คือทริปนี้เป็นทริปแรก ๆ ของอีแบงค์
อ่า
ซึ่งปกติเวลาเดินไปป่าชายเลนน่ะ
อืม
เราต้องเดินไปเรื่อยๆเว้ยเพราะว่าไม่งั้นมันจะเป็นโคลนแล้วมัน
อ่า
อ่า
จะจม แต่ว่าตากล้องเนี่ยพอเขาวางเฟรมแล้วเนี่ยว่าจะถ่ายแบบเนี้ยเขาก็ต้องอยู่เฉยๆ
อืม
ไม่ใช่ว่าเดินไปเรื่อยๆอีแบงค์ก็เลยยืนอยู่เฉยๆจากเข่าก็เลื่อนเป็นขาและแบงค์อ่ะเป็นตากล้องที่สูงโปร่งไงมึงเข้าใจปะ เป็นตากล้องสูงโปร่งถ่ายยังไม่ทันเสร็จเลยอ่ะโคลนขึ้นมาถึงนี่แบงค์แล้วอ่ะ
อืม
แล้วคิดดูขึ้นมาถึงนี้ไม่เท่าไหร่การเอาอีแบงค์ขึ้นจากโคลนน่ะทำยังไงก่อน
แล้วใครพามันขึ้นมาแม่
ก็อีตั้มหรือเปล่าไปกับอีตั้มหรือเปล่าตอนนั้นน่ะ
อีตั้มมั้งไปกับอีตั้มไปกับอีตั้ม
ไปกับอีตั้มพี่รักมันน่ะอืม
เออ แล้วทั้งสองคนเลย
อีตั้มก็พอกันค่ะ
พอกันเลยค่ะ
อืมจนตอนนี้อีตั้มกับอีแบงค์ยังล้างโคลนออกจากตัวไม่หมดเลยค่ะยังมีติดอยู่ตามซอกเลยค่ะอืม
เทย React ฉัน